Hi Tamago เองครับ ในวันนี้เนี่ยมันก็มีการประกาศการ์ดแพ็กใหม่มาเนาะของ Shadowverse นะครับที่มีชื่อแพ็กว่า Order Shift อืมซึ่งในตัวแพ็กนี้เนี่ยมี keyword ใหม่มาด้วยนะครับ keyword นี้เนี่ยมันยังไม่นิ่งเนาะคำแปลมันยังไม่นิ่งนะครับเพราะว่า Official ของทางฝั่งอิงเนี่ยเขายังไม่ได้ประกาศอะไรมาหรือเปล่านะหรือว่าอัปเดตมาแล้วอ๋อกูเหมือนว่า Twitter ของทางฝั่งอิงยังไม่โพสอะไรนะครับแต่ก็คือตัว keyword ใหม่นี้เนี่ยมันใช้คำว่า Fusion Chain เนาะหรือว่า Fusion Transform นะครับสักอย่างหนึ่งเนาะรอคำแปลจาก Official นะครับแต่ก็คือมันแบบไม่ใช่ keyword ใหม่สักทีเดียวอะมันเป็น keyword ที่เอาไอ้ Fusion เนี่ยมาต่อยอดนะครับที่แบบกินการ์ดเข้าไปได้ value เพิ่มอะไรประมาณนั้นเนาะอืมอันนี้นะครับพอกินการ์ดเข้าไปในจำนวนที่มันกำหนดเอาไว้เนาะมันจะได้เวอร์ชั่นใหม่มานะครับอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งก็น่าสนใจดีนะครับได้เวอร์ชั่นใหม่ได้ value ใหม่ไปเลยเนาะอืมแล้วก็ตัวแพ็กนี้มันมีเอ่อ collab กับตัว Spy Family ด้วยใช่ปะไออนิเมะเรื่องนี้นะครับอืมซึ่งเอ่อผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับเอ่อก็ไปหาข้อมูลกันเอาเองเนาะเอ่อแล้วก็ตัวอะไรนะ leader อันใหม่นะครับเอ่อที่มันประกาศมาเนี่ยก็คือบาบารอสเนาะเอ่อตัวบาบารอสเนี่ยมีเอ่อตัว preview ขายของมาด้วยนะครับอืม
悪をなせ。
ไหนดู art ของมันก่อน อ๋อ art ดูดีเนาะ
悪をなせ。
ก็เป็นตัวที่แบบผมไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้นะครับ
バルバロスの名のもとに。
แล้วก็ดูเหมือนว่า
祝い、悪意の船出だ。
แอนิเมชันจะทำมาโอเคด้วยเนาะ
僕と来るか？
ไหนดูซิ
褒美をやるよ。
emote ก็ใช้ได้นะครับ
役に立ったぜ。
อืม emote น่ารักดี
アージュドール。
เออ แอนิเมชัน Evo ก็โอเคนะครับ
オーマの時間、
อืมซึ่งเป็น leader ที่ไม่คิดว่าจะไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้นะ
黄金じ。
แล้วก็มีเอ่อ background แถมมาด้วยนะครับ ไอ้ background อันนี้ก็ไปตั้งในหน้าแรกของเกมได้อะไรประมาณนั้นเนาะอืมถือว่า artwork สวยนะครับ แล้วก็ไอ้อะไรดี ตัวการ์ดใหม่เนาะที่เราจะมา spoil กันในวันนี้เนี่ย มันมีทั้งหมดประมาณ หก ใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ใบเนี่ยเนาะอืมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การ์ดใหม่กับ keyword ใหม่เนาะอ่าตัวแรกนะครับคือ Compassion Dominion เนาะจ่าย สี่ ได้ สาม สาม Evo เป็น ห้า ห้า นะ มันมีเอฟเฟกต์บอกว่าเอ่อเป็น Neutral Follower ที่มี Tech Fusion ก็คือกินตัว Spell Amulet หรือว่า Follower Neutral เข้าไปได้เนาะอืมแล้วก็มันบอกอีกว่า ในตอนที่คุณกินการ์ดสามใบใส่การ์ดใบนี้เนี่ยฟิวชั่นเข้าไปอะเนาะมันจะ activate fusion transform นะครับ คือเอ่อ transform การ์ดใบนี้เป็นเวอร์ชัน cost หก stat ห้าห้า ได้เนาะ evo เป็น เจ็ดเจ็ด อะไรประมาณนั้นนะครับอ่าก็คือ transform เป็น affection dominion ไปนี้เนาะอ่าแล้วก็ตัวร่าง base มันเนี่ยมี fanfare ที่บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ฟิวชั่นกับการ์ดใบอื่นไปแล้วเนาะกินการ์ดไปแล้วนะครับ เวลาลงไปจ่ายสี่ มันจะให้คุณได้ ramp เนาะเพิ่มเม็ด mana นะครับเอฟเฟกเหมือนกับพวกเอ่อเมตาตอนกามิเอลประมาณนั้นเนาะอืมแล้วก็ตอน Evo นะครับจะลบสองลบสองใส่บอร์ดอีกฝั่งเนาะทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าตัวเล็กกว่านั้นก็โดนทำลายทันทีเนาะซึ่งเป็นเอฟเฟกที่ดีนะครับแต่ว่าเอ่อว่าไงดีมันต้องมีการเสียการ์ดใบอื่นไปใช่ปะแล้วก็ไอ้มันจ่ายสี่ด้วยนะครับเมื่อเทียบกับไอ้ตัวเมตาตอนหรือกามิเอลเนี่ยมันเหลือสอง mana ให้เราเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้อย่างเช่นในกรณีของ Unlimit เนาะเอ่อคุณเจอบอร์ดอะโตมี่แล้วคุณอยาก ramp แล้วก็อยากเคลียร์บอร์ดเขาด้วยคุณก็แบบไอ้ว่าไงดีถ้าเกิดว่าเล่นเป็นเมตาตอนหรืออามิเอลมันจะมีสอง mana ที่ให้คุณปา World Break ได้อะไรแบบนั้นเนาะแต่ใบนี้ทำไม่ได้นะครับซึ่งก็ข้อดีข้อเสียกันคนละแบบเนาะแต่ในร่างที่มันกลายเป็นคอร์สหกไปแล้วเนี่ยก็โอเคดีนะครับก็ถือว่าเก่งเนาะตัวร่างคอร์สหกเนี่ยมันบอกว่าเอ่อลง Fanfare แล้วจะได้เพิ่ม max เลือดห้าแล้ว heal ห้าด้วยอืมประมาณนั้น แล้วก็มันจะลบห้าลบห้าใส่บอร์ดอีกฝั่งด้วยนะครับอืมก็เอ่อเป็นการลงแล้วมันได้เทคคล้ายกับดาเซลนะครับอืมมันไม่ได้เหมือนสักทีเดียวเพราะว่ามันมีเพิ่ม max เลือดมาด้วยแต่ก็คือโอ้เป็นดาเซลที่มันจ่ายคอร์สถูกกว่าเนาะแต่ว่าเอ่อข้อเสียใหญ่ๆก็คือแบบมันจะต้องเสียการ์ดไปหลายใบในการที่จะให้ได้ value นี้นะครับต้องเสียการ์ดไปถึงสามใบอ่ะอืมประมาณนั้นแถมจ่ายหก mana ด้วยเนาะเออสำหรับคนที่เอ่อไม่ได้เล่น Dragon ก็อาจจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดหน่อยนะครับเอ่อเวลาที่แบบต้องเสียการ์ดไปเยอะขนาดนี้เพื่อเอา value อันนี้เนาะเอ่อในกรณีของ Dragon คือปาดราเซลจ่ายการ์ดใบเดียวจ่ายเจ็ด mana มันจบเลยอะเนาะในการที่จะได้ heal ห้าได้เคลียร์บอร์ดห้าอะไรประมาณนั้นเนาะอืมแต่ก็คือในฐานะที่มันเป็นการ์ด ramp เนี่ยคิดว่ามันก็โอเคดีนะครับถือว่าเป็นการ์ดที่แบบน่าจะอาจจะเปลี่ยน meta ได้เนาะที่แบบให้มันกลายเป็น meta control อะไรประมาณนี้ได้เนาะเพราะว่าไอ้ว่าไงดีเราอยากได้การ์ด control อะไรมาเยอะๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้เอ่อเกมมันเป็นเกมที่แบบจบไวอะเนาะการที่มีการ์ดแบบนี้มาเพิ่มมันก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับให้เกมมันช้าลงเนาะจะได้แบบไม่ต้องไปอะไรนะเข้า turn เจ็ดปั๊บอ่ากูตายแน่ๆเลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็มันยากขึ้นเนาะเมื่อมีการ์ดใบนี้มาแล้วก็สำหรับบิชอปนะครับได้การ์ดใบนี้เนาะเอ่อ Twin Contractor Angel นะครับคำแปลชื่อมันเนาะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่ Evo เป็นสามสามนะครับแล้วมันบอกว่าฟิวชั่นด้วยการ์ดบิชอปเนาะอ่าตัวมันเนี่ยบอกว่าเมื่อกินการ์ดใบอื่นไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่าในแมตช์นี้มี amulet ระเบิดไปอย่างน้อยสิบอันนะครับเอ่อมันจะเปลี่ยนเวอร์ชันของการ์ดใบนี้นะครับเอ่อ fusion transform การ์ดใบนี้กลายเป็นเอ่อ Seraph of Covenant เนาะอืมประมาณนั้นนะครับเมื่อคุณระเบิด amulet ไปสิบใบแล้วกินการ์ดอะไรใส่มันสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้นะครับที่เป็นการ์ดบิชอปเนาะมันจะได้เวอร์ชันที่เป็นสามสิบ สิบมา Evo เป็นสิบสอง สิบสองเนาะอืมแล้วก็ไอตัวร่าง base นะครับมันบอกว่า เอ่อ Fanfare นะครับลด cooldown ของ Amulet ลงหนึ่งเนาะเอ่อก็เหมือน Skullfane นะครับจ่ายหนึ่งแล้วก็ไออะไรดีนะในตอนจบ turn นะครับเอ่อถ้าเกิดว่า Amulet ใบนั้นถูกทำลายเนาะเอ่อถ้ามี Amulet ถูกทำลายใน turn นี้ มันจะเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือนะครับในร่าง Evo ก็บอกว่าอะไรนะ banish ตัวไอ้ defense สามหรือต่ำกว่าของอีกฝั่งได้อะไรประมาณนั้นเนาะเป็น removal นะครับในร่าง Evo อืมซึ่งมันคือเอ่อ Skullfane ไอตัวร่างแดงที่อาจจะแย่กว่าหน่อยเนาะเพราะว่า Skullfane เนี่ยเออมันเป็นการที่จ่าย Accel ปั๊บมันจะลด cooldown ปุ๊บแล้วแบบถ้าเกิดว่า Amulet แตกเราได้การ์ด Skullfane กลับมาทันทีแล้วแบบเหมือนกับว่ากดใส่กดใส่กดใส่ได้เรื่อยๆอะไรแบบนั้นจน mana หมดเลยอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งคิดว่า Skullfane ยังดีกว่าในตรงจุดนี้เนาะอืมแต่ก็คือการที่มันเป็น removal ในตัวด้วยเนี่ยเอ่อด้วยการที่จ่ายคอร์สหนึ่งด้วยเนี่ยมันก็น่าสนใจดีนะครับแล้วในร่างที่เอ่อ Fusion Transform ของมันเนาะอืมมันก็บอกว่า อันเนี้ยครับกลายเป็น Seraph Covenant เอ่อ Seraph of Covenant ที่มีวอร์ดเนาะจ่ายสามได้สิบ สิบมีวอร์ดแล้วก็ Fanfare มันจะบอกว่า summon ตัว Amulet เอ่อสี่อันที่ชื่อต่างกันที่ถูกทำลายในแมตช์นี้เนาะเออแล้วก็แบบออกมาแล้วมันจะให้ last word กับ Amulet พวกนั้นด้วยว่ายิงสอง damage ใส่เอ่อ enemy leader นะครับก็เอฟเฟกต์เหมือนกับตอสเนาะเออซึ่งตัวตอสเนี่ยเวลาที่เอ่อลงแล้วได้ text leader ไป มันจะแบบอะไรนะ เวลาเล่นการ์ดอะไรตามหลังมันจะให้ last word กับการ์ดพวกนั้นว่าระเบิดแล้วมันจะได้ยิงสองประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นตอสของเอ่อตัวบิชอปอะไรแบบนั้นนะเนาะอืมแต่คือไม่ broken เท่านะครับอ่าแต่ก็คือมี last word ด้วยที่บอกว่า subtract สิบ to all ally countdown amulet เนาะอืมก็คือไอ้ลด countdown ของ amulet บนบอร์ดลงสิบนะครับเวลาที่มันโดนเคลียร์ไป นั่นหมายความว่าเอ่อลงมันมาจ่ายสามเนาะได้ amulet สี่อันปุ๊บเอ่อแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อมันโดนทำลายตู้มปั๊บเอ่อมันจะทำให้ amulet พวกนั้นระเบิดได้ทันที แถมยิงไปแปด damage ด้วยใส่หน้าอีกฝั่งอะไรประมาณนั้นนะครับ อืมก็ อะไรอะแปด แปด damage ด้วยสาม mana แถมอาจจะได้ value อะไรอื่นๆอีกก็ไม่รู้เนาะมันก็ โอ้ถือว่าแรงนะสำหรับการจ่ายสามนะครับแต่ก็คือ quest มันอาจจะช้าเนาะกับการที่ว่าต้องรอ amulet ระเบิดสิบใบประมาณนั้นนะครับแต่ก็มี potential ที่จะ see play เนาะเอ่อการ์ดประมาณนี้มันไอ้ว่าไงดีมันช่วย boost ไอ้ตัว deck เอ่อ Amulet Bishop อยู่แล้วอะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็คือคงไม่ broken เท่าตอนเอ่อของ Skullfane หรอกเนาะอืมแต่ก็คือเหมือน Crystallize น่าจะเอาไปใช้ได้ไหม อะไรประมาณนั้นนะครับไอ้ประมาณว่าสไลด์ใบนี้เข้าไปแทน Skullfane ที่ตกท้ายอะเนาะเออแล้วแบบถึงแม้มันจะช้ากว่าหน่อยแต่ก็คอยเร่งเอ่อคอยเร่งพวกไอ้ Crystallize ได้ประมาณนั้นให้มันระเบิดไวๆนะครับอืมแล้วแบบ <coughs> ว่าไงดีในตอนช่วง อะไรนะ ช่วง late game ปิดเกมอะไรประมาณนั้นเนาะอาจจะไม่ใช่ turn ที่ลงมาพร้อมแจนหรอกนะครับอาจจะเป็น turn แปดหลังจากนั้นอะไรแบบนั้นนะเนาะที่แบบไอ้พ้น curve แจนไปแล้วเนาะ burst damage ใส่หน้าเขาไปแล้วแต่เขายังไม่ตายอะไรแบบนี้เนี่ยคุณก็ซ้ำใบนี้ไปได้ เออประมาณนั้นนะครับก็น่าสนใจดีเนาะกับไอ้เอ่อ Twin Contractor Angel นี้แล้วก็ใบต่อมานะครับอันนี้เป็นของเอลเนาะเอ่อ Frost Age Princess เนาะอ่ามันมีเอฟเฟกต์บอกว่าจ่ายหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งเอ่อ evo เป็น stat สามสาม Fanfare ถ้ามีการเล่นการ์ดไปอย่างน้อยสองใบใน turn นี้จะได้ storm เนาะเออแล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นไปสี่ใบเป็นอย่างน้อยจะได้ evo มันด้วยถ้าเกิดว่าเล่นไปหกใบนะครับเอ่อมันจะไอ้อะไรนะตอนจบ turn จะเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือได้อะไรประมาณนั้นเนาะอืมก็เป็นชามูชามานะครับเออเป็นชามูชามาที่ มันจะไม่ได้โทเค็นใช่ปะเออของชามูชามาถ้าเกิดว่าเล่นไปหกใบอะไรแบบนั้นมันได้โทเค็นด้วยนะครับอ่าแต่อันนี้เปลี่ยนจากโทเค็นเป็นไอ้อันนั้นเอ่ออะไรนะเด้งตัวเองขึ้นมือได้แทนเนาะอืมซึ่ง ถามว่าถามว่ามัน broken เท่าไหมเหรอ ก็คงไม่นะครับเออคือลงไปเป็นหนึ่งสามสาม storm ได้แหละเออเป็นหนึ่งสามสาม storm ได้เหมือนชามูชามาแต่ว่ามันจะไม่ได้เล่นไม่ใช่มันจะไม่ได้การ์ดใบอื่นมาเล่นเพิ่ม play ใน turn นั้นนะเนาะเหมือนชามูชามานะครับเพราะว่าในเคสของชามูชามาเนี่ยมันเล่นครบหกใบปั๊บเสกการ์ดขึ้นมือแถมเอ่อเปลี่ยนคอร์สของการ์ดที่มันเสกเป็นศูนย์หรือว่าอะไรพวกนี้ด้วยแล้วแบบมันจะเอาไปต่อ combo กับพวกแบบอะไรนะลาดิก้าอะไรประมาณนั้นได้อีกนะครับอืมซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับอ่าแต่ส่วนตัวก็คือมองว่ามันก็ solid ดีเนาะเออสำหรับการ์ดใบนี้นะครับไอ้จ่ายหนึ่งได้ storm สามสามเนี่ยมันย่อมดีอยู่แล้วเนาะอ่าแล้วใบต่อมานะครับอันนี้เป็นของรอยอนเนาะ class main ของผมนะครับเอ่อ Elegant Sword Master เนาะสองหนึ่งสาม Evo เป็นสามห้าเนาะอืมมีเอ่อ trait เป็น Officer นะครับแล้วก็เอ่อมี fanfare บอกว่าถ้า leader อีกฝั่งเนี่ยเป็นเอ่อ Elf Royal Witch แล้วก็แวมไพร์เนาะตัวมันจะได้วอร์ดนะครับถ้าเกิดว่าเป็น dragon เอ่อเป็น Necro Bishop แล้วก็ Nemesis มันจะได้ ambush เนาะ อืม น่าสนใจนะครับเหมือนกับลูเซียสเลยแล้วก็ fanfare นะครับได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเนาะโอ้ก็ไอ้อะไรนะไอ้คล้ายกับทาเคซึมิใช่ปะเพราะว่ามีแรลลี่สิบด้วยที่บอกว่า re evo point ให้เรานะครับแรลลี่สิบ re evo point ซึ่งในเคสของทาเคซึมิเนี่ยมันจะได้ Hero of the Hunt ที่เอามาเคลียร์บอร์ดตอนต้นเกมได้แล้วก็คอยเอ่อ protect เราจากไอ้ spell damage ในตอนที่แรลลี่สิบอะไรประมาณนั้นใช่ปะเออแต่อันนี้ก็คือลงมาแล้วมันได้เล่นการ์ดเอ้ยไม่สิมันได้การ์ดขึ้นมือมาบวกหนึ่งใบอะไรประมาณนั้นแทนนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะครับแล้วแบบไอ้อะไรนะขึ้นอยู่กับคลาสอีกฝั่งด้วยเนาะว่าเราจะได้ value อะไรประมาณนี้ซึ่งได้ ambush ก็ดีนะครับได้วอร์ดก็ดีดีทั้งคู่นะครับไอ้ว่าไงดีอันนี้มันเหมือนกับว่า Whatever อะไรก็ได้ยังไงก็ได้นะครับ มีก็ดีไม่มีก็ได้เนาะที่น่าสนใจจริงๆก็คือตรงนี้แหละเนาะที่จั่วการ์ดที่ Evo Point แล้วก็ในตอนร่าง Evo นะครับ จะยิงสอง damage ใส่ all enemy follower แล้วก็ใส่หน้า leader อีกฝั่งด้วย ถ้า rally ยี่สิบ จะยิงสี่ damage แทนเนาะ อืม ก็ ตอน late game rally ยี่สิบ rally ยี่สิบ ก็ ว่าไงดี ปั่นขึ้นไปถึงไหมก็ถึงแหละ แต่อาจจะช้าหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้แต่ยิงสี่จ่ายสองเนี่ย บวกกับอีกหนึ่งเม็ดโวเนี่ย ก็ไม่เลวเนาะ ก็ไม่เลวนะครับ คอยแบบช่วย push damage ในการปิดเกมได้อะไรประมาณนั้นเนาะอ่าก็อาจจะอยู่กับ Evo Royal หรือว่าอะไรประมาณนี้ปะ deck loot คงไม่เล่นหรอกนะครับ มันมันแรลลี่ไม่ถึง ยี่สิบ แน่ๆนะครับ แต่กับไอ้ deck สาย rally Evo control อะไรประมาณนั้นเนี่ย ก็คงเอาไปใส่ได้นะครับ ไอ้การ์ด drop สองที่เล่นการ์ดแล้วได้การ์ดอย่างกาเวนทาเคซึมิหรือไอ้ใบนี้เนี่ยมันมันย่อมดีอยู่แล้วอะนะครับอ่าประมาณนั้นเนาะแล้วแบบ Opulent มันใกล้ตกแล้วด้วยใช่ปะนะครับอ่า Opulent มันใกล้ตกและไอ้การฟื้น Evo Point มันก็ใกล้จะหายไปแล้วนะครับอ่ามันก็แบบว่าไงดี มีการ์ดใบนี้มาคอยอะไรนะรับไม้ต่อเนาะก็โอเคดีประมาณนั้นนะครับเออเป็นการ์ดที่ solid ดีเนาะแล้วก็ไปต่อมาเป็นของ Dragon นะครับ Dragon Folk Dragon Folk Fishing เนาะอืมเป็น spell จ่ายสองนะครับอืมมันบอกว่า cost สอง Dragon spell ที่ฟิวชั่นจะได้เอ่ออะไรนะฟิวชั่นด้วยตัว spell และ amulet เนาะเอ่อมันบอกว่าถ้าฟิวชั่นไปแล้วนะครับเอ่อมันจะอะไรนะถ้าเกิดว่าติด Overflow ด้วยเนาะฟิวชั่นไปแล้วติด Overflow นะครับมันจะ fusion transform การ์ดใบนี้กลายเป็นเอ่อ Dragon Folk Grand Fishing นะครับเป็นตัวจ่ายหนึ่งอันเนี้ยเนาะ อืมแล้วก็ตัวร่าง base มันนะครับร่าง base ของ spell เนี่ยเนาะมันบอกว่าเอาตัว Dragon Follower ชื่อต่างกันสองใบจากเดี๋ยวนะ put two different dragon card that were fused uh, or discard this match to your hand โอ้ ก็คือ มันเอาตัว Dragon ที่ชื่อต่างกันอะเอ่อที่แบบเอ่อที่มีการฟิวชั่นไปหรือว่ามีการ discard ไปในแมตช์นี้เนี่ยเอาขึ้นมือคุณเนาะอืมชื่อต่างกันสองใบนะครับก็เล่นใน discard ก็ได้ใช่ปะเออมันมี discard ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ไอตัวร่างฟิวชั่นของ spell เนาะมันจะลด cost ตัว spell จากเอ่อสองเป็นหนึ่งใช่ปะแล้วก็บอกว่าเอาตัว different นะครับ different dragon card follower สองใบที่มี cost อย่างน้อยเป็นเจ็ดจากไอ deck ขึ้นมือคุณเนาะ โอ้จ่ายหนึ่งได้ตัวคอร์สเจ็ด ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยขึ้นมือคุณสองใบ นะครับอ่าเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเออจ่ายหนึ่งถูกละจ่ายหนึ่งนะครับจ่ายหนึ่งได้ตัวคอร์สเจ็ดเป็นอย่างน้อยขึ้นมือคุณสองใบที่เป็น dragon เนาะอืมถือว่าน่าสนใจนะครับก็ว่าไงดีอะ เอ่ออยากเล่นใบไหนมากกว่ากันนะ ส่วนตัวผมอยากเล่นอันนี้มากกว่านะ ก็เสียการ์ดไปใบหนึ่งนะครับ แล้วแบบได้การ์ดใบใหญ่ที่อาจจะเป็นใบ finisher มาเนาะ มัน tutor เอ่อลูเมเว่ได้ด้วยใช่ปะนะครับลูเมเว่มัน cost cost เจ็ดใช่ไหม cost เจ็ดไม่ใช่ cost แปดเนาะลูเมเว่มัน cost แปดนะครับ แล้วแบบฟิลอะไรก็ได้ใส่การ์ดใบนี้ แล้วก็เอ่อเล่นไปจ่ายหนึ่งแล้วก็ search มา อืม search ลูเมเว่มา ก็ นึกออกแต่ discard Dragon อะนะตอนนี้นะครับเอ่อแต่ deck ramp Dragon อื่นๆก็เอาไปใช้ได้เนาะอืมมันคล้ายกับไอตัว Dragonic Call อะครับเออเดี๋ยวผมขอทวนอีกรอบนะเออถ้าเกิดว่ามีการกินตัว spell หรือ amulet ใส่มันไป แล้วติด Overflow อยู่เอ่อ fusion transform เป็นร่างนี้เนาะเออแล้วก็แบบร่าง base เอาตัว Dragon เอ่อที่ชื่อต่างกันสองใบที่มีการ fuse หรือว่า discard เป็นในแมตช์นี้ขึ้นมือเออแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นจ่ายหนึ่งนะครับเอ่อร่างจ่ายหนึ่งมันจะเอาตัว cost เจ็ดเป็นอย่างน้อยขึ้นมือจากใน deck เนาะอืมน่าสนใจนะครับน่าสนใจน่าจะ see play แหละไอ้การ์ด search อะไรแบบเนี้ยนะครับการ search การ์ดการอะไรแบบนี้มันย่อมดีกับ Dragon อยู่แล้ว เนาะอืมแล้วก็ อันนี้ใบสุดท้ายของวันนี้นะครับ Swift เอ่อ Swift Kick เนาะเอ่อเป็น Royal Spell จ่ายสองนะครับที่บอกว่า อันนี้ฟิวชั่นด้วย follower นะครับ follower อะไรก็ได้เนาะ neutral หรือว่าตัวไอ้ class card ของมันก็ได้เนาะของ Royal นะครับก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีการกินการ์ดไปนะครับมีการฟิวชั่นการ์ดไปใส่ตัวนี้เนาะมันจะ transform ไอ้การ์ดใบนี้เป็น Fierce Kick นะครับเป็นไอ้ตัวจ่ายศูนย์เนี่ยเนาะอืมฟิวชั่นเราลด cost ตัวเองเหลือศูนย์นะครับซึ่งในร่าง base เนี่ยมันบอกว่าจ่ายสองยิงสามใส่ enemy follower หนึ่งตัว แล้วก็ได้ heavy knight ด้วยอ๋อเป็นแบบ target เนาะเออไม่สามารถที่จะจ่ายเล่นไปเฉยๆได้ใช่ปะนะครับอืมก็ ก็โอเคแหละนะครับเคลียร์บอร์ดหนึ่งใบตอนต้นเกมแล้วก็ได้แรลลี่หนึ่งเนาะอืมแล้วก็ตอนที่เป็น spell จ่ายศูนย์มันจะ ยิงสอง damage แทนนะครับจ่ายศูนย์ยิงสองแล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบเนาะ อืม จ่ายศูนย์ยิงสองจั่วการ์ดหนึ่งใบน่าสนใจนะครับเออก็ว่าไงดีอะ ไอตัว class Royal เนี่ยเวลาที่มีการแบบ ฟิวชั่นการ์ดอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับส่วนมากเราอยากที่จะ fusion token อะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะเออก็ไม่รู้ว่าไอตัวการ์ดใบนี้มาแล้วเนี่ยมันจะไปฟิตกับ deck ไหนได้บ้างนะครับอืมเพราะว่าตัว deck Loot เนาะมีบาบารอสคอยกิน Loot นะครับแล้วแบบไอ้ว่าไงดีเวลาที่ไอ้พวก follower อะนะก็จะมีพวก neutral หรือว่าตัวพวกแก๊ง Loot อะไรประมาณนั้นใช่ปะถ้าเล่นใน Loot นะครับ deck Loot ถ้าใส่ก็ ไว้กินพวกแบบใน rotation นะใน rotation มันจะกินพวกแบบเอ่อไครี่เอ่ออาซึกะชิโอริอะไรพวกนั้นเป็นเป้าให้กับมันได้เนาะเออส่วนมากถ้าเกิดว่า เล่นเล่นรอยอนแล้วแบบมีการ์ดอะไรประเภทเนี่ยที่มีการฟิวชั่นการ์ดอะไรแบบเนี้ยเราจะไม่ค่อยอยากกิน class card ของตัวเองเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นเพราะว่า class card ของรอยอนเนี่ย value มันเยอะ นะครับเอ่อ value มันเยอะเนาะเอ่อมันแบบทำประโยชน์ได้หลากหลายอะกว่าที่จะเอามากินอะไรประมาณนั้นนะครับก็คิดว่า loot ใน loot ใน rotation น่ะก็ได้แหละเอาไปใส่ได้นะครับกินพวกอสึกะชิโอริแล้วไปแล้วเป็นแบบจ่ายสองเอ่อจ่ายสองเคลียร์บอร์ดไม่ใช่จ่ายศูนย์เคลียร์บอร์ดเนาะจ่ายศูนย์ยิงสองเคลียร์บอร์ดจั่วการ์ดด้วยแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นในเอ่อใน deck rally เนาะมันจะอะไรอะจ่ายสองยิงสามนะครับจ่ายสองยิงสามแล้วได้หนึ่งแรลลี่ประมาณนั้นซึ่งรู้สึกว่า ใน deck rally ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มอะ เออประมาณนั้นนะครับผมเห็นมันว่าไงดี ผมมองว่ามันน่าจะเหมาะกับการเล่น deck เอ่อ combo control อะไรประมาณนั้นมากกว่าเนาะเออแบบเอาตัว neutral อะไรให้มันกินอะเออประมาณนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะว่ารอยอนเป็นคลาสที่มันไม่ค่อยชอบที่จะกิน class card ของตัวเองในใน tech fusion อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ดีเนาะที่มันแบบกำหนดมาเป็น follower อะไรก็ได้อะนะครับเราจะได้แบบกิน neutral ได้อ่าก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะครับเป็นการ์ดที่ solid ดีเนาะจ่ายศูนย์จั่วเอ้ยจ่ายศูนย์เราเคลียร์บอร์ดเราจั่วสองเอ้ยเราจั่วหนึ่งเนาะอืมก็ดูดีนะครับโดยรวมเนี่ยผมว่าการ์ดที่มัน spoil มาในวันนี้เนี่ยมันโอเคแทบจะทุกใบเลยนะเออมันไม่มีอะไรที่มันดู broken เกินไปนะครับแล้วแบบไม่มีอะไรที่มันดูอ่อนเกินไปด้วยนะครับมันมันดูอยู่ในระดับที่กลางๆทั้งหมดเลยนะครับประมาณนั้นเนาะสำหรับไอตัวการ์ดในวันนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอืมก็เป็นแพ็คที่ผมว่ามันน่าสนใจดีนะครับ keyword ใหม่อะไรใหม่เนาะถึงแม้มันจะไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นก็เหอะนะครับอืมแต่ก็นั่นแหละอย่างน้อยก็มีอะไรที่มันดูใหม่มาให้เราเล่นบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ